สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูรถสามล้อไฟฟ้าพี่ม่อนนะครับ ซึ่งสีนี่คือแบบเหมือนกับโดราเอมอนเลยนะ ที่เรารู้จักกันนะฮะ ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถที่มี 2 ที่นั่งแล้วก็นั่งได้หลายคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะ2ที่นั่งนะครับ สามารถนั่งคู่ได้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังเทียมนะครับ ทั้งตัวพนักพิงแล้วก็ตัวเบาะคนนั่งเลยนะครับ ตัวเบาะคนขับนะครับ ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะคนนั่งข้างหลังเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเท้าแขนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ หนังเทียมเหมือนกันนะครับ มีความนุ่มด้วยเช่นกันนะครับ ตัวรถนะครับจะมีตะกร้าเหล็กใส่ของมาให้ด้านหน้านะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะมีตะกร้าเหล็กด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเก็บของได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวท้ายรถนะครับยังจะมีที่เสียบรูกุญแจอยู่นะครับ พอเราเอาตัวกุญแจเนี่ยไปเสียบนะครับ เราก็จะสามารถเปิดเบาะหลังได้นะครับ ซึ่งเบาะหลังเองเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับกล่องเก็บของนะครับ ซึ่งมีความกว้างนะครับ ก็สามารถเอาของมาเก็บได้ทีละมากๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของบริเวณที่นั่งคนขับนะครับ จะมีตัวชาร์จไฟอยู่นะครับ ซึ่งไอตัวแผ่นปิดชาร์จไฟเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะ แล้วก็จะมีที่เสียบลูกกุญแจนะครับ เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยพอเราเปิดออกมานะครับ เราเจอกับตัวแบตเตอรี่นะครับ จะไม่มีที่เก็บของนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของฟังก์ชันหน้าปัดรถกันบ้างนะครับ ตัวหน้าจอรถเนี่ยจะบอกฟังก์ชันแบตเตอรี่ ฟังก์ชันระยะทาง แล้วก็ฟังก์ชันความเร็วด้วยนะครับ ตัวฟังก์ชันแฮนด์นะครับแฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวเบรกมือนะครับ ตัวเบรกมือเนี่ยสามารถล็อกได้ 3 ระดับเลยนะครับ กันลื่นนะ แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันที่ให้มาก็จะมีเป็นไฟสูงนะครับ ตัวไฟสูงนะครับ พอเราเปิดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟสูงขึ้นที่หน้าจอรถนะครับ แล้วก็พร้อมกับแสงไฟที่สว่างกว่าเดิมนะฮะ ฟังก์ชันตัวต่อมานะครับ คือฟังก์ชันไฟเลี้ยวนะครับ คือพอเรากดเปิดเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวขึ้นที่หน้าจอรถแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนด้วยนะครับ ในคลิปไม่ได้ใส่มานะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟกระพริบนะครับ หน้ารถนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟท้ายกระพริบด้วยนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือแตรรถนะครับ กดแล้วก็เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกระจกมองข้างทรงกลมสามารถปรับได้นะครับ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันแฮนด์ฝั่งขวานะครับ ตัวบิดคันเร่งนะครับ ก็คือทำมากันลื่นด้วยนะครับ ตัวเบรกมือไม่มีตัวล็อกเบรกกับข้างซ้ายนะครับ ฟังก์ชันที่ให้มามี 2 ฟังก์ชันนะครับ มีฟังก์ชัน FR นะครับ เป็นฟังก์ชันเดินหน้าถอยหลังนะครับ เวลาเรากดเนี่ยก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนด้วยนะว่าถอยหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันระดับความเร็ว 1-3 นะครับ ปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเองเนี่ยก็มองเห็นชัดเจนนะครับ ปรับได้ด้วยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับยังจะมีเบรกเท้ามาให้นะครับ คนชอบใช้บ่อยนะครับ เพราะมันใช้ง่ายใช้สบายนะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถพี่ม่อนนะครับ รถคันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนมีอายุนะครับ แล้วก็สามารถขับทัวร์เล่นในสวนบ้านได้นะครับ สนุกนะฮะก็มาซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ